หน้าที่ของที่ปรึกษาประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินมีอะไรเหรอ ไปดูกัน อย่างแรกเลยค่ะ เรามีนัดคุยตอนเย็นเสนอแผนการเงินให้กับลูกค้าหนึ่งคน เขาอยากจะได้เป็นแผนคุ้มครองสุขภาพ แล้วก็ได้มีการทำแผนเสนอเตรียมเอาไว้แล้วที่จะไปคุยกันเย็นนี้ งานต่อมาค่ะก็จะเป็นงานเอกสารที่เป็นงานบริการต่างๆ ลูกค้าอยากจะเปลี่ยนแปลงข้อมูล รับเอกสารเซ็นเปลี่ยนแปลงก่อนที่จะส่งเข้าบริษัท สมุดเล่มนี้นะก็จะเป็นสมุดที่เอาไว้จดการคุยกับทีมงานทั้งหมดค่ะ recap ว่าเราได้มีการคุยอะไรกับเขาไว้บ้างนะคะ ครั้งหน้าจะได้มาดูว่าเขาทำการบ้านไหม ควรจะพัฒนาตรงไหน แล้วก็ปรับตรงไหนเพื่อที่จะให้เขาเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดค่ะ งานต่อมานะคะก็จะเป็นการที่เราจะต้องเตรียมประชุมการประชุมผู้บริหารที่เป็นวาระการประชุมนะคะมีแผนงานยังไงบ้าง และนี่ก็คือการทำงานหนึ่งวันของตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงิน